วันนี้นะครับเราจะมาดู สินค้า OTOP ชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับหมู่บ้าน OTOP ที่ บ้านเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ไปดูกันเลย เข้าไปข้างในกันเลยครับ โอ้ <laughs> เยอะดูนะเยอะเลย มีหลายลายให้เลือกด้วย เลือกสรรเยอะแยะเลยนะครับ เป็นผ้าภูอัคนี เป็นแบบใหม่สวยงามเลยตัวนี้ ชื่อ ลายสวยด้วย เห็นไหม อ๋อตรงนี้จะเป็นศูนย์ให้ความรู้ศูนย์ OTOP นะครับ กลุ่มวิสาหกิจของชุมชนเขา มีเป็นโดมให้อย่างดี ป้า เราเอาไปดูข้างนอกกันดีกว่ามีอะไร อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นห้องประชุม สำหรับผู้ที่มาศึกษาดูงานนะครับ